สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาฮากไม้ มื้อนี้ที่พาพี่น้องมารู้จักกับพืชสมุนไพรชนิดหนึ่ง นะซึ่ง เป็นสมุนไพรที่ ใส่บำรุงไตพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าสมุนไพรต้อยติ่ง ต้อยติ่งนี่มีสองสายพันธุ์พี่น้อง ต้อยติ่งฝรั่ง อีกพันธุ์หนึ่ง ลักษณะใบสิแคบยาว ใบขอบขนาน ลักษณะสีดอกคล้ายๆกันพี่น้อง นี่ละต้อยติ่งไทย กำลังเกิดเต็มเลยพี่น้อง นี่ ยังบ่ทันเกิดดอกกำลังจะเกิดเริ่มเกิดดอก นี่พี่น้อง เป็นวัชพืช ชนิดหนึ่งที่มีดอกสวยงาม ส่วนใหญ่ที่เกิด ขุ่นตาใน ฤดูฝน ลักษณะใบ เป็นแบบนี้พี่น้อง เป็น ลักษณะหอกกลับ เราขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด กับประสิทธิภาพในการขยายพันธุ์นี่ 100% ส่วนที่ ใช้ประโยชน์นะพี่น้อง ส่วนที่ใช้ประโยชน์ทางยาก็คือ ส่วนที่เป็นราก รากใช้เป็นยารักษาอาการไอกรน นะครับรากยังรักษา อาการโรคไตเรื้อรัง นะครับสามารถนำไปเป็นยารักษาโรคไตได้ นะครับ รากยังใช้เป็นยาขับโลหิต ของคุณสุภาพสตรี ดับพิษไข้ในร่างกายทำให้อาเจียน ที่ดึงให้พี่น้องเบิ่งว่าหากเป็นจั่งใด เป็นต้นน้อยอยู่พี่น้องบ่ต้นบ่ทันปานใด ส่วนที่ใช้ประโยชน์โอ้ยขาดซ้ำ บ่ได้หากจักหากนี่ เนี่ย ยังเป็นต้นอ่อนอยู่พี่น้อง นี่คือ สมุนไพรไทยที่บ่ควรมองข้าม ที่ ใส่รักษาโรคไตได้สุดยอดมาก สิพาไปเบิ่งดอกน้องพี่น้อง นี่พี่น้องดอกละ ดอกออกเป็นสีม่วง จางๆ เกิดหลายโพดแต่ว่าบ่มีดอก นี่พี่น้องฝักลาว บ่แม่นฝักดอก กำลังสิเริ่มเป็นดอกอีก ฝักลาวก็เป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง ขยายพันธุ์ได้ อยู่ในหั้นมีมาหลายเมล็ด ถ่ายอยู่ในวัดอาจสิมีเสียงแทรกหลาย ต้องประทานอภัยพี่น้อง พยายามดึงฮากให้พี่น้องเบิ่ง ส่วนที่นำไปใช้ประโยชน์ แต่ว่าขาดจำดิน ต้องใช้เสียมขุดพี่น้อง นี่คือสมุนไพรต้อยติ่ง สมุนไพรไทยที่บ่ควรมองข้าม แต่ว่าสรรพคุณทางยานี่สุดยอด เน้นที่การบำรุงรักษาไตพี่น้อง ครับผมขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่กดติดตาม พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำ เพื่อท่านสิบ่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อๆ ไปเนาะ ครับผมคลิปนี้ลาพี่น้องด้วยภาพสวยๆ ของสมุนไพรต้อยติ่งไทย หมอยาฮากไม้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง